สบายดีสุขทุกคนทุกหมองทุกบอน บรรยากาศวันนี้ก็ประมาณสามโมงกับเช้าเอ็ดนาทีพี่น้องวันนี้ตาลีว่าสิพาพี่น้องมากินอัน มากินสุ่มบะแดง สุ่มบะแดงปัญหาบ่ได้เลยบ่ได้กินก็สิพาพี่น้องไปขุดกบ เตรียมอุปกรณ์มากินสุ่มบะแดงพี่น้อง มาพอได้หั่งเดียวมาหั่งน้อยๆบ่พอซ้ำ ว่าสิเก็บ อ่าใบ กระโดนใบไห้พี่น้องกินกับ สุ่มบะแดงนั่นล่ะ มาพาบ่เห็นบ่อันบ่เห็นว่าบ่บ่มี แล้วเลยสิไปขุด กบขุดเขียดได้เสียมัน มันยาวๆมาเด้นี่เด้ มาฮอดหนองพี่น้องสิมาขุดแถวนี้แหละ หาเลาะขุดเบิ่งหนองข้างป่าต้องว่าที่คือๆเนี่ยแหละเนาะพี่น้อง ขุดเบิ่งก่อน หั่งบ่แดงก็สร้างว่าอึดพี่น้องอยู่ป่าอยู่ดงซะบ่อึดหั่งบ่แดงบ่ คือว่าไหน อัน สมัยนี้ก็พากันแย่บ่ได้พี่น้องแย่บ่แดงนะแย่แท้แย่ว่าอันพวกแย่นั่นแย่แล้วก็ไปขายพี่น้อง ดับเลย แต่เก่ามันสิมีอันมันสิอึดบ่หั่งบ่แดงเท่านี้ตู้อุ่นต้นอยู่พี่น้อง หั่งบ่แดงน่ะ เพิ่นก็ไปแย่แล้วเอามาขาย เออ ขายเป็นเงินทั้งพี่น้องทั้งไทยเนี่ยเทื่อกะมกยี่สิบบาทเฮา ต่อบ่ลงได้เจ้าหาเพิ่นว่า อันมันเงินขึ้นโอ้ยสิขึ้นจั่งใดบ่ได้ขี่รถขี่เรือไปแย่บ่ได้มีแต่ย่างเข้าป่าเข้าแย่รถบ่จักบ่ได้เสียหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่าขึ้นนำเงินเพิ่นก็ได้ หั้นนะเว้าให้ฟังเคยได้ยินผ่านมา อะหยังคือคนคือลับๆลับๆลับๆคือว่านุ่งสิ้นนั่น สิ้นแดงเสื้อมีว้ายไผไปมายืนอยู่นั่นน่ะแม่นบ่ อ่ะขุดกบก็เลยบ่ต้องสนใจพี่น้อง ขออนุญาตเด้อมือเดียวเพราะมือเราจับกล้อง สบายดีมือเดียวสบายดีมือเดียว ไปขุดกบพี่น้องขุดปูแถวนี้แหละบ้านบ่บ้านก็บ่ว่ากันพี่น้องไปก็เลย สิมาขุดให้พี่น้องเบิ่ง ขุดให้ทุกคนเบิ่ง น้ำเทียมครับนักแท้ แต่ว่างูเห่าสิปุดมาพี่น้องปันโป่งเข้าไปนี่นะ ว้าย งูเท่าปลาลึกแท้ ไม่แย่ ยังบ่ถึงคน โอ้ย นี่มันก็พี่น้องก็บ่มั่นใจ ไปแล้วพี่น้อง นี่นะนี่ ปุดออกมาพอดี สองตัว เจ้ามันยังอีกตัวหนึ่งไปจ้ะ อือฮึ น่ากะย่านกบเนี่ยนะพี่น้อง โอ้ยตัวนั้นไปเลย อีกตัวหนึ่ง ผูกกระตาก็อยู่ผู ของก็ได้ หมดเลยแหละ แล้วของมีสองหูได้พี่น้อง คุดอยู่ตะพังกระย่านจังหน่อย คุดต่ออีกหูที่สอง โอ้ยหูนี่ หัวมีหูเป่า พอไปเบิ่งหูนะ กุดโตหูนี่เขา เออมันนี่นั่งในที่นี่ โอ้ย งูทับลึกแท้ มีน้ำบ่ โอ้ยอยู่ข้างหน้าคุดไปทางพี่น้องนะ ขัดพายโอ้ยถึกเกือบถึงหัวพี่น้องแค่แต่กล้องล่มหัวน้ำเขาว่าแห้ง งูสองงูใหม่นี่ก็ได้ คนคุ้มคุ้มหึ โอ้ยตามเสียมที่มันนักแท้ นักด้ามเสียม ผู้ บางยาวๆนักได้พี่น้องด้ามเสียมก็ได้ เบิ่งแง่มาก่อน หึ เตียบแลน อีหยังพี่น้อง ฟ้า อีหยังห้องอ้วกนะ มันห้องออกออกอีหยังบอก ขุดจังไดปัญญาพี่น้อง เง่ไปเลยมันมันห้องอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะมันห้องสีนะเฮาละย่านย่านเป็นงูนะเฮาเคยเฮาเคยพ่อ ก็บ่ได้เลิกได้นะค่านี่ ค่านี่ จักสิขุดจังไดพี่น้อง ขุดมาเละมาเลยบ่ เนาะ มาเละมาเลยเฮาบ่ต้องเอาในใด ทางย่านเนาะ กูละทางเทิงพี่ เฮาสิคอยจีบเจาะเบิ่งนี่กันเจาะเบิ่ง เจาะเข้าไปแล้วเบิ่ง ขุดหลัด ว่าแม่นหยังหั่นนะ ถ้าขุดละงางนะกระปุบคือกันเลยนะบ่เอาได้ เฮาแย่ไปแล้วมัน มันห้องอ้าวอ้าวอ้าวทอดเลยพี่น้อง สิทอดคันแล้วสิทอดคันนี้แล้ว จีบมาก่อน นี่ดิ ทอดเลยได้ ห้องอีกแล้วพี่น้อง อีหยังเหมาะ นี่นะ เห็น มันคือห้องบ่ เออกบพี่น้องกบ แม่นบ่ บึงคักๆในนางย่าน นี่พี่น้องเบิ่งน้ำกันเบิ่ง ไอพี่น้อง ทุกคน นานนาน นาน ตรงนี้นะเรียกก่อนเด้อ นี่ ตรงไม้นางนี่ นี่ อะไรอะไรพี่น้องนี่ นี่นานี่ ไอ้ยังอันนี้นะ บอกนางแน่พี่น้อง ไปว่าอะไร ทุกคนไปว่าไอ้ยังนางบุกล้าโจก นี่ แม่นบุกบนะ บอก ทุกคน ใช่หรือเปล่า อันนั้นมันอะไรนะ นี่นะ โอ้ นี่ อะไร เห็นเลยนะเห็นเป็นตัวเลยนะ นี่อะไร ไอ้ยังทุกคน นางบอกกล้าจุก ฮะ นี่ อ่อนดูนุ่ยอยู่นี่ โอ้ย เบิ้งเบิ้ง นางฉีโซจกพี่น้องจกเลยเนาะจกเลย อืม กบพี่น้อง นี่นะ เอ้ย เฮ้ยนางกระย่านคือกัน ปากนางนี่กับปากกบไปไงก่อนพี่น้อง นางย่าน คนย่านกบมาคุดกบเออ อืม เอา เจ้ายังอีกสองตัว ตัวเดียว ผูกหมูมันอยู่คู่อยู่ผูกผูก เดี๋ยวพี่น้อง ได้สองตัวนั่นก็เก่งเติบได้ ทั้งย่านทั้งกบทั้งคุด ปลากบกับปลาทะเลกว้างสำคัญ ได้กบสองตัว ก็ขอบคุณคุณหลายๆจุกคุณจุกคนต้องมองถูกบอลพี่น้องวันนี้นั่งได้กบ แล้วพี่น้องโอ้ นั่งได้กบ ได้กบเลยมาขุดเป็นได้สองตัวกับพ่อมานอยู่พี่น้องก็ขอบคุณคุณหลายเด้อจุกคุณจุกคนทุกมองถูกบอลที่ติดตามนาตาลีมาจนฮอดวันนี้พี่น้องในจำนวนคนที่ว่าหาพันคนพี่น้อง ที่ว่าบ่ถิ่มบ่ปะนางน้องขอบคุณคุณอะไรพามาขุดกบขุดเกตขมานอยู่ได้ไปแล้วคลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณคุณอะไรสบายดีสวัสดีค่ะเฮือแต่คือเตนทางญาติทางคุดพี่น้อง เมื่อก่อนคำเลย